ครับสวัสดีครับผม สุขสันต์วันวาเลนไทน์ครับผม พี่น้องสุผู้สุคนครับผม
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
มื้อนี้
ทุจ้าทุจ้าสวยๆทุจ้าทุจ้าสวยๆเร็วๆทำดีๆทำดีๆไม่ต้องอายทุจ้า
เอ้ยจุจ้า จุจ้า จุจ้า จุจ้าเร็ว
ทุจ้าทำสวยๆทุจ้า
อายอาย
เดี๋ยวทุจ้าสวยๆทุจ้า
จุจ้าเร็ว มืดมืด มื้อนี้มากินข้าวร้านห่มขามครับผม ร้านห่มขามอาหารตามสั่งร้านประจำ นี่ติด ทางขึ้นบ้านดง บรรยากาศภายในร้าน ร้านห่มขาม อ่ะ แค่ว่าสั่งกับข้าวอยู่ อาหารจานด่วน สิฟ้าวไปสวน ปั้นกินก่อน หิวแฮง ก่อนออกไปสวน จั่งไปเฮ็ดกับข้าวกินกันครับผม เลียไปหมดเลย ฮะ ฮะ เลียอะไร ห้องห้อง ห้องห้องอยู่ไหน ห้องห้องอยู่ไหน ฮะ ห้องห้องอยู่ไหนลูก ห้องห้องอยู่ไหน ห้องห้องอยู่ไหนโอ้ยทางนี้มันมืดเมื่อกี้มันมืดนี่หว่าไม่เห็นแน่เลยฮู ฮูห้องห้องอยู่ไหน ห้องห้องอยู่ไหนอะไรติดหูแม่นี่ ห้องห้องอยู่ไหน ฮะ ห้องห้องอยู่ไหน เห็นห้องห้องไหม ฮะ เห็นห้องห้องไหม เอ๊ะ เพิ่นดีใจว่าเพิ่นสิได้ไปสวน สั่นปึ๊บๆอยู่ พริกน้ำปลา หิวหิว มากินข้าวกับแพรวาครับผมปลาพริกแกงหมู
มาจ้ะมา
น้ำซุปแซ่บๆครับผม ของตาหน่อยกะเพราเนื้อเปื่อย เนื้อเปื่อยเนื้อเปื่อย มา กินข้าวนำกัน อุ้มกินนี่แหละ
ของกูไม่เอานะ
เห็นปะ
แล้วแต่มึงเออกูไม่กิน นี่เด้ เฮ้ย
ชอบ
คนได้บ่นี่ มากับปกครองเด้นี่ คนหาหยังวะ
อืมอร่อยเนื้อเปื่อยใช่ไหม
ของแม่ก็อร่อย
นี่
มึงสั่งหยัง
เป็นหยัง
แบงค์สั่งอะไร
แซ่บมาก
อ้ายไปใส่บุ
ฮะ
อ้ายไปใส่บุ โอ้ย
อืม โดนตีนแล้ว
อะไรนี่ไงเหลืองนี่น้ำแข็งเนี่ย
กินก๋วยเตี๋ยวเหรอ
ก๋วยเตี๋ยวของเราไหมล่ะ
กินได้หมด
บ้านเขาเป็นขี่รถสามล้อเด้อพี่น้องมาตลาดตอนนี้เหมารถสามล้อกลับบ้าน
เที่ยวมันกันน่ะ รอด
เป็นร้อยกว่านี้เลย
เอาขวดนึงขวดนึง
ป้าว่าไปบ้านใช้เขาพกดีกว่า
ขวดเล็กอ่ะ
ไปบ้านเรื่องไปบ้านเฮา70 บาท
นี่คือมาดูแลแค่
10 90
การเสิร์ฟ ปล่อยเอาเป๊ปซี่ไป
บ้านเขายังมีรถสามล้ออยู่เด้อพี่น้อง ผู้เฒ่าเพิ่นขี่
แค่
จากคนมากรุงเทพไหมก็ร้อยกว่า
หยิบให้
เนาะ
นะ
เสียบ่
แค่นี้
150ปุ่นแล้ว
เสียตังค์ด้วย
ลงเป็นรางวัลไม่ได้เหรอ
เออลงไปไม่ได้เหรอ
ไม่ได้อยู่ไกล
ได้
กลัวเชิด
ก็บอกแล้วรู้จักกันไง
อืม
เฮ้ยถามเลย
เวลาเนี่ย
นะ
เวลาเนี่ย
ประมาณ3 ขวบมั้ง
มากับมันได้ไงอ่ะ
ผม
ฮะ
เพื่อนรุ่นเรียนเดียวกัน
เหรอ
ผมมาอยู่นี่4 ปีตอนผม
มากับมันได้ไงเนี่ย
ไปหาคนที่บ้าน
เหรอ
แล้วก็ไปบ้านมาดี
เหรอ
เนี่ยมาเนี่ยแล้วผมกำลังจะกลับ
มันไม่ธรรมดาไอ้เนี่ยนะ
ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา
อืม
ตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว
มันบ้าเลยนะไอ้เนี่ย
ไม่ใช่นะ
เออ ล้นเลย
ขนาดว่าลงไปมือเดียวได้นี่
บ้าดิเนี่ย พกมันได้ไงเนี่ย
ขนาดว่ามือเดียวได้นี่
แต่มันจริงใจไง
เออ
อะไร ฮะ ไหน ทางไหน
หาแวะหาก็ได้
ทางที่มีป้ายรถยนต์เนี่ย ทางที่มีป้ายรถยนต์เนี่ย ทำไมอ่ะ
เอาขึ้นมาแล้วก็ไป มาเพื่อไปรับไปส่ง
อืม กินยัง
ไว้
มือเจ้าค่ะ
วัน holiday เขา
เดี๋ยวกูงามแบบผู้ใดนี่
เออเยี่ยกู
ว่า
จะไปเช่า
แล้วเนี่ยผู้งามก็ได้ อะไรเสียระบบเหรอ
เราแทนก็ได้หรอก
เสียแล้วคุณ เข้าใจไหม
เดี๋ยวตอนเย็นพาไปจับมวยนี่
กูกลับแล้ว กูบอกไม่รู้ที่
ออกจากร้านนี้ก็แยกแล้วแยกย้ายเลยนะ
ไม่ ไปเล่นบ้านผมก่อน
บ้านมีอะไรเนี่ย
ไม่มี
มีที่เล่นอยู่นอนเล่นนอนเล่นก็ได้คือภาพแกบอกว่าไม่ต้อง นอนจริงก็ได้ คือภาพบอกว่า
มีอะไรกินเปล่ามีขนมกินเปล่า
มี
มีแต่เราจ่ายตังค์
เดี๋ยวผมเซ็นให้
อีกแล้ว
เออแต่กูย่างเขาป้าเดี๋ยวนี้เงินเนาะ
ยกเชื่อไหมแกจะ50แล้วเลยนะ
อะไร
พี่เมื่อกี้
ครับ
แกจะ50แล้วเด้48 49แล้วได้เลย
โอ้
คิดดูดิ
ผมอยู่ถึง47มันว่า48แล้ว
มาพ่อไป
48
ไม่มาอีก
ไอ้เหี้ยต้องเดินไป
ดูห้อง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  ดูห้องห้อง ดูห้องห้อง ห้องห้องเลย
ต้องเดินไป5 8 2 8 3 8
เอาพี่น้อง
โอ้ยยังไงเราต้องไปดู
เดี๋ยวออกไปสวน
แต่ว่าอยู่ลกกัญชามาให้อยู่
ฮะ
กัญชาปลูกกัญชากัญชงนี่เนี่ยมีหมดทั้งสองอย่างเลย
บอกเขาจะกำลังเปิดไอ้โครงการ
นี่มีเป็นเอเคอร์เอามาให้จ้ะ
ง่าย อีกคือมันไงมันไปเลย
เอเคอร์มันใหญ่แค่ไหน
นอนมันบุรีมันขึ้นนี่โอ้ยผม
บ้านบุรีก็เห็นหลาย
นั่นแล้วก็เว้าเลี้ยงมันบุรีนี่แหละนี่
เออ ใช่อยู่บ้านบุรีเลย
แม่นตะกี้ปลูกประดับหน้าบ้านเลย
เออ
เหมือนดาวเรืองอ่ะ เอาหมาไปล่อเอาเนี่ย เจ้ามือว่ะ เที่ยวหมาไปล่อมันกันแล้วอ่ะไปรับกัญชาเขาอยู่หน้าบ้าน เอาหมาไปให้มันหยอกกันแล้วมึงอยู่คอไง
มึงไปบ้านหลังเนี่ยบ้านโยมหรือ
มันลงไม่ได้มันกูไม่เอากุญแจมา
เอองั้นไปบ้าน
ไปหาแม่กูก่อน
ใช่ถามแม่ แม่มึง
ตังค์ตรง ให้หมดละ
แม่ให้ตังค์กูอีก แม่มึงให้ตังค์กูด้วย
เออมึงก็ขอดิ ผมมีจังกลับมึงก็บอกว่าอย่างนี้
แม่ผมไม่ตังค์กลับขอ500
เยอะ ชื่อเสียปกครองที่ตลาดแล้วใช่ป่ะ
โอ้ยปกคว่างนี่ดี เอาปืนว่าไม่พลาดปืนได้อยู่ในรถ
ฮะตำรวจจับเลย
แจ้งจับไปได้ เอาไอ้กุ้ง
ตำรวจนั่งอยู่นี่
ปกคว่าง